ไฟแดงแยกโคกสูง อันนี้ก็ไฟแดงแยกโคกสูงนะครับ ซ้ายมือนี่จะไปนู่นน่ะ อ่า ทางหมู่บ้านลำโพง หรือเราไปทางขามทะเลสอได้ ถนนที่เราวิ่งอยู่นี่คือถนนหมายเลขสองศูนย์ห้า สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่องอู๊ดแฮปปี้นะ วันนี้เราจะมาแนะนำถนนเส้นหมายเลขสองเก้าศูนย์ ถนนเลี่ยงเมืองวงแหวนรอบนอกของนครราชสีมา ข้างหน้านะครับ จะเห็นป้ายสีเขียว เราก็ยังไม่เคยวิ่งนะ เราก็จะมาวิ่งพร้อมๆกับท่านผู้ชม ก่อนจะเข้า ถนน หมายเลขสองเก้าศูนย์นี่จะมีปั๊มแก๊สซ้ายมือเด้อ โนนไทยชัยภูมิตรงไป โนนไทยชัยภูมิตรงไป อันนี้เราวิ่งมาจากทางโคกสูงนะครับ เราจะใช้ถนน ไปทาง เราต้องกลับรถเหรอ อ๋อมันเป็นมันก็ไม่เชิงว่าเป็นวงแหวนหรอก มันต้องยูเทิร์นถ้ากลับรถนี่มันไม่วงแหวนแน่นอนเลย <laughs> ถ้ากลับรถนี่มันไม่วงแหวนแล้วครับ ถ้ากลับรถแบบนี้มันไม่วงแหวนนะ <laughs> มันเป็นทางแยก คือ ใครมาจากทาง กรุงเทพ มาทาง สูงเนินกรุงเทพนะ ก็ข้ามสะพานได้เลย ไอ้แบบนี้เขาเรียกไม่ใช่วงแหวนแน่นอน ไอ้สะพานนี้นะไม่ใช่วงแหวนแต่ทางทางที่แบบ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเนี่ย เขาเรียกวงแหวนรอบนอกนครราชสีมา เราเคยทำคลิปนะ ทำคลิปแนะนำ อันนี้ เราจะ อุดรขอนแก่น <laughs> เรายังงงกันอยู่เลยนะ เพราะว่า เราก็เพิ่งวิ่งครั้งแรกเนี่ย เราเพิ่งวิ่งครั้งแรกเนี่ยว่าที่เมื่อกี้ชิดซ้ายก็ได้นะ เนี่ยเราจะมาเข้าถนน หมายเลขสองเก้าศูนย์ เราเคยทำคลิปอยู่ปีที่แล้ว ถนนวงแหวน รอบเมืองนครราชสีมาคือถนน หมายเลขสองเก้าศูนย์คลิปปีที่แล้วก็คือ ตอนนั้นมาเราทำคลิปตรงนี้มันยังไม่ทำนะยังไม่เสร็จ ตอนนี้มันเสร็จแล้ว ตอนนั้นเราทำคลิปจากตรงโคกกวดอ่ะไอ้ยก ทางไปโคกกวดนะ มาจากโคกกวดบ้านนากลางอ่ะ แล้วก็วิ่งมาจบตรงที่ จอหอเนี่ย โคกสูงจอหอเนี่ย แล้วเราก็วิ่งมาถึงนี่ตรงเนี้ยคลิปก็ยังไม่เสร็จไอ้ทางก็ยังไม่เสร็จไม่ใช่คลิป <laughs> กลัวคนอื่นจะแย่งพูด ก็เลยพูดผิดผิดถูกถูก ทางก็ยังไม่เสร็จแต่ตอนนี้ทางเสร็จแล้วครับ จากจุดตรง อ่าเขาเรียกว่าทาง เขตจอหอเนี่ย จากจุดเนี้ย ไปถึงอีกจุดหนึ่ง มันเป็น ถนนที่จะไปตัดเข้ากับถนนหมายเลขสอง ตรงแถวบ้านตะโนดยังไม่ถึงแยกยังไม่ถึงแยกโนนสูงดีแถวบ้านตะโนด เขาเรียกว่าตรงที่เขามีพุทธมณฑลที่มีเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ เนาะ คือเรามาแนะนำถนนเส้นนี้เพราะว่าตอนนั้นเราเคยทำคลิป มาจบอยู่แค่นี้แล้วอันนี้ก็มาคลิปนี้เราก็แนะนำจาก จากแยกตรงจอหอเนี่ยตรงโคกสูงจอหอเนี่ย ไปถึงตะโนดเลย ถนนเส้นนี้ก็ กว้างนะมันเป็นถนน เลี่ยงเมือง วงแหวนรอบนอกของจังหวัดนครราชสีมา จากจุดตรงโคกสูงแยกจอหอไอ้โคกสูงจอหอเนี่ย ไปถึงบ้านตะโนดเนี่ยระยะทางก็ประมาณสิบเจ็ดกิโล เป็นถนนแบบเลี่ยงเมือง คือไม่ต้องเข้าไปวิ่ง ถนน มิตรภาพหรือบายพาส ใครจะไป ขอนแก่นอุบล ก็ใช้ถนนเส้นนี้ได้เลย คือเมืองตอนนี้เมืองนครราชสีมามันขยายกว้างขึ้น ขยายกว้าง มันก็เลยต้องทำถนนอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ความเจริญของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมันเจริญอยู่รอบนอก แต่ในตัวจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยตอนนี้สภาพคือ เงียบ <laughs> เพราะว่าคนมันจะมาเจริญอยู่แถวรอบนอกอะอย่างแถวเซฟวัน เซฟวันอย่างนี้แถวจอหอแถวหัวทะเลถ้าไปทางทิศตะวันออกก็ทางหัวทะเล ทางทิศตะวันตก ก็ไปทางเซฟวัน แล้วก็ทิศเหนือก็มาทางจอหอนี่ คือ คนความเจริญน่ะตอนนี้ความเจริญมันอยู่รอบนอกหมดก็เลยทำถนนอีกชั้นหนึ่ง เขาเรียกถนนวงแหวนรอบนอก ถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์ คลิปของเรานี่เราเริ่มตั้งแต่ถนนหมายเลขสองศูนย์ห้าตรงโคกสูงเลยโคกสูงมาหน่อยหนึ่งเขต จอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ไปบรรจบกับ ตะโนด บ้านตะโนดมันจะเข้าเขตโนนสูงหรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ชัดนะ มันจะอยู่ในเขตโนนสูงหรือเปล่า เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีการบ้านอะไรมาเลย เราว่าเอ๊ะถนนเขาทำเสร็จแล้วเราก็มาเสนอแนะ เสนอแนะนำ ให้ท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครสนใจ ก็สามารถมาใช้ได้นะ มาใช้ได้เลย เราไม่ต้องไปแออัด ไปแออัดกับ ถนน ใน จังหวัดนครราชสีมาตรงถนนบายพาสอะไรเงี้ย เราสามารถมาใช้ได้เลย แต่ ถ้าใครมาจากกรุงเทพนะ เลยบ้านนากลางมาเลยก่อน ก่อนจะถึงเข้าโคกตรวจหรืออะไรเนี่ยเนี่ย อ่ามันจะเลี้ยวซ้ายเข้ามามันจะมีป้ายบอกถนนวงแหวนรอบนอก ถนนสองเก้าศูนย์นี่ มันจะมีป้ายบอกอยู่ ก็มาใช้เลยเด้อพี่น้อง เราไม่ต้องไป บายพาส ถนนในเมืองตอนนี้มันทำการจราจรอยู่ไอ้ทำถนนทำทางอยู่ รถติดหนาแน่น ก็แนะนำให้มาใช้ถนนเส้นนี้ แต่ระยะทางรวมๆกันเลยนะถนนวงแหวนรอบนอกเนี่ย วงแหวนที่ว่า อ้อมเมืองนครราชสีมาเนี่ย ระยะทางที่เขาทำเนี่ยประมาณร้อยสิบกิโลนะ แต่เขาทำเป็นช่วงเป็นตอนอยู่ เขาทำเป็นช่วงเป็นตอน ก็ ตอนที่เราวิ่งเนี่ยคือจาก ตรงเขต จอหอโคกสูง ไปถึงตะโหนดนี่ก็ประมาณสิบเจ็ดโล แล้วก็จากจอหอไปถึง ตรงโคกกวดนะประมาณยี่สิบแปดโล แนะนำนะพี่น้อง ปั๊มน้ำมันยังไม่มี ร้านอาหารก็ยังไม่มี ถ้าใครใช้ถนนเส้นนี้มันก็วิ่งยาวๆเลยมันไม่มีไฟแดงเลยนะ มันจะมีสะพานข้ามเลยแหละ วิ่งกันยาวๆอ่ะ แค่ไม่ต้องแตะเบรกเลยแต่ระวังอย่างเดียว คือเพลิน <laughs> เพลินแล้วง่วงนอนสิที่นี่ ซ้ายมือนี่ก็น่าจะเข้าเขตโนนสูงแล้วนี่บ้านสนวนนี่ น่าจะอยู่ในเขตโนนสูง บ้านสนวนหนองไข่น้ำอะไรอย่างเงี้ย หนองไข่น้ำนี่ยังเขตอำเภอเมืองอยู่นะ เขตอำเภอเมืองนครราชสีมาอยู่ จุดตรงจุดตัดนี่เขาทำดีอยู่นะเขาไม่ต้องให้แบบตรงสี่แยกอ่ะ เขาทำสะพานข้ามเลยแหละเออ ระยะทางสิบเจ็ดกิโลจากจุดที่เราแนะนำคือถนนหมายเลขสองศูนย์ห้า ไปชนกับถนนหมายเลขสอง ถนนหลักเนี่ย ประมาณสิบเจ็ดกิโลจากจุดนี้นะครับ วิ่งกันยาวๆบางจุดก็มีจุดยูเทิร์น เนี่ยป้ายจุดยูเทิร์น อ่า แล้วจุดแยกใหญ่ อ่าก็ยังอันนี้นี่กลับรถ ยูเทิร์นกลับรถ พอๆกับวิ่งอะไรถนน ที่เขาเสียเงินนะถนนมอเตอร์เวย์เลย <laughs> ยังวิ่งแบบวิ่งกันยาวๆนะ ไม่มีสะดุดนะ เออ ผมว่าดีอ่ะ โอ้ยดอกสโหน่เต็มเลย เนี่ยเกาะกลางกับดอกสโหน่นะนี่ เหลืองเต็มเลยอ่ะ ขับรถมาแถวนี้จอดเก็บดอกสโหน่ไว้จิ้มกับน้ำพริกสบายเลย <laughs> โอ้มีทุ่งนาสีเขียวโอ้โหแถวนี้เขาทำทุ่งนากันทำเกษตรกัน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นจุดกลับรถนะจุดกลับรถโอ้โหสะพานโคตรสูงเลย น่าจะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีจุดเชื่อมข้ามสะพานทางรถไฟด้วยนะ แต่อันนี้เราต้องตรงไปนะแต่อันนี้เป็นจุดกลับรถ มันจะจุด กลับรถแล้วก็จุดเข้าไปในหมู่บ้าน ห้วยบึง โอ้โหสะพานสูง <laughs> อ๋อบ้านหนองกระทุ่มบ้านคอกหนอง คอกวัวอะไรบ้านบุก อะไรมาอยู่อะไรตรงนี้ก็งงเลย <laughs> งงงง โอ้บ้านบุกบ้านตลาดป่ะโอ้มันเป็น จุดอะไรโอ้สะพานทางรถไฟ นี่ จุดสะพานทางรถไฟ จุดสะพานทางรถไฟ เออ ถึงว่ามันสะพานมันสูง <laughs> จุดนี้สะพานข้ามทางรถไฟเด้อพี่น้อง ข้างหน้าก็อีกจุดสะพานหนึ่งอ่ะข้างหน้านะ ระยะทางก็สิบเจ็ดกิโลอ่ะจากจุดที่เราแนะนำคือถนนหมายเลขสองศูนย์ห้า แล้วเรามาใช้ตอนนี้เราใช้อยู่ถนน สองเก้าศูนย์วิ่งไปบรรจบกับถนน มิตรภาพ หมายเลขสอง ไอ้จุดตรงถนนมิตรภาพหมายเลขสองเนี่ยวันนั้นเราวิ่งมาจากพิมายเรามองแล้วจุด ที่แบบปักรถปักรถอะไรเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะ มันยังไม่เสร็จ อาจจะมีการเลี่ยงหลบทางการทางที่เขาทำอยู่ อย่าลืมเนอะพี่น้องร้านอาหารก็ยังไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันก็ยังค่อยไม่มีไม่มีเลยแหละ แต่ใครใช้ถนนเส้นนี้ก็เตรียมตัวมาหน่อยละกัน น้ำมงน้ำมัน อ่ากินคงกินข้าวมาระยะทางก็ ระยะทางนี่ก็ สิบเจ็ดกิโลอ่ะจากถนนหมายเลขสองศูนย์ห้า นะ แต่วงแหวนรอบนอกนี่นะที่เราดูและศึกษามานี่ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า เป็นวงกลมอ่ะวงกลมรอบเมืองนครราชสีมา เลยจากจุดนี้ถ้าเกิดเราไปชนตรงถนนหมายเลขสองมิตรภาพหมายเลขสองเนี่ยแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันก็จะไปนู่นเลยนะไปบวกกับถนน อ่าถนน ไปทางท่าช้างเฉลิมพระเกียรตินะ ท่าช้างเฉลิมพระเกียรติเออ อันนี้ป้ายอะไรเนี่ยทางยกระดับโชคชัยขอนแก่น ขอนแก่นซ้ายมืออ๋อนี่ไงครับถึงละ อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบ จะตัด จะตัดเข้าไปถนนหมายเลขสองเออ ถึงละ เพราะก็มันก็ไม่ไกลนะสิบเจ็ดโลนะ ใช่ไหม อ่า แล้วก็ยังวิ่งตรงไปอยู่นะวิ่งตรงไป อันนี้ก็จะเป็นสะพานยูเทิร์น ถ้าเกิดใครเลี้ยวมาจากถนนหมายเลขสองแล้วก็มายูเทิร์นเพื่อจะไปกระโทก ก็ต้องมาเส้นนี้นะมายูเทิร์นตรงนี้นะ เออ ขอนแก่นโชคชัยถ้าตรงไปก็โชคชัย แต่ทางมันยังไม่เสร็จ อืม ตรงไปโชคชัย งานสร้างสะพานข้างหน้าก็ยังก่อสร้างกันอยู่ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะกลับรถยังไง เพราะทางเขาก็กำลังก่อสร้างสะพานกันอยู่ ถ้าเกิดใครจะไปขอนแก่นก็ชิดซ้ายไปนะครับนี่จากจุดนี้เลยเนี่ย ให้ชิดซ้ายไปเลย ถ้าตรงไปข้ามสะพานมันจะไปนู่นน่ะโชคชัย นี่ทางก็ปิดละเพราะสะพานยังไม่เสร็จ ทางเขาก็จะปิดอยู่ อ่าถ้าไปขอนแก่นอำเภอโคงขอนแก่นที่มานี่ชิดซ้ายเลย ชิดซ้ายถ้าตรงไปนี่โชคชัยนะครับ ตรงไปนี่โชคชัย อันนี้ก็ให้ชิดซ้าย ชิดซ้ายอ่า เนี่ยถ้าตรงไปนี่ก็โชคชัย เดี๋ยวเราตรงไปก่อน ขอนแก่นนี่เพราะตอนนี้สะพานตรงนี้มันยังไม่เสร็จจุดเชื่อม เชื่อมต่อระหว่าง ถนนหมายเลข สองเก้าศูนย์เนี่ย มันยังไม่เสร็จ จุดนี้นะ เออ มันจะมีจุดยูเทิร์นได้ไหม ไม่ได้นะ คือตรงนี้ไม่สามารถกลับรถได้นะ ไม่สามารถกลับรถได้ออกไปนู่นเลย ออกไป ขึ้นขึ้นกับถนนมิตรภาพเลยถนนมิตรภาพ ถนนหมายเลขสองเลย นี่ นี่เรามาให้มาดูจุดนี้ จุดนี้นะครับอันนี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปขอนแก่นเลยนะ ขอนแก่นพิมายเออ เราเพิ่งมาครั้งแรกอืม เดี๋ยวเราหาทางไปฝั่งหนึ่งเรากลับทางเก่านะ เราจะไม่วิ่งถนนหมายเลขสองเราเคยวิ่งแล้ว แต่เราอยากจะให้เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งอีกถนนหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเรากลับทางเก่า กลับทางเก่า แต่เราหาจุดก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราว่าเราจะแนะนำทางเข้าดีกว่า ไหนๆเราก็มานี่ละ ฮะ จะแนะนำทางเข้าไปเลย เราก็จะไปหาจุดยูเทิร์น อันนี้ถนนไอ้ทางนี่เลย นี่เราก็ตัดเข้านี่เลยนะครับมันจะมีจุดยูเทิร์นเลย เราก็สามารถตัดได้ นี่ครับเราตัดเข้านี่เรามากลับรถตรง พุทธมณฑลนี่ที่มีศาลเจ้าแม่กวนอิมนี่ โอ้โหน้ำเต็มเลย โอ้โห นี่นะครับ เราก็มาจัด ยูเทิร์นตรงนี้เพื่อเราจะไปถนนอีกฝั่งหนึ่ง จุดตรงนี้ก็คือมีศาลเจ้าแม่กวนอิมซ้ายมือเขาเรียกพุทธมณฑล เมื่อก่อนรุ่งมาก สวยเดี๋ยวนี้ลุ่งลิ่ง <laughs> อันนี้นะครับ เพราะว่าทางในตรงสะพานนี้มันยังไม่เสร็จไง อันนี้ถ้าเราจะเข้าถนนหมายเลข สองเก้าศูนย์เนี่ย เราก็ หาทางยูเทิร์นก่อน หาทางยูเทิร์น สะพานมันยังไม่เสร็จ พอหาทางยูเทิร์นยูเทิร์นแรกเลยครับซ้ายมือเอ้ยขวามือ ยูเทิร์นขวามือนะ เราจะจะไปใช้ถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์ถนนที่เรามาน่ะ เนี่ยยูเทิร์นขวามืออันแรกเลย นี่เรามายูเทิร์นตรงนี้นะ เรายูเทิร์นตรงนี้นะครับเราไปใช้ถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์ อันนี้ถนนที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้ก็คือถนนหมายเลขสอง มันจะมีทางเลี้ยวอยู่นะ เลี้ยวซ้ายเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าถนนหมายเลข สองเก้าศูนย์นะ เรายูเทิร์นมาปุ๊บเราก็มาจุดนี้ แล้วก็มาเลี้ยวตรงนี้ นี่ เลี้ยวตรงนี้นะครับ เพื่อ จะเข้าถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์ นี่ เพราะแถวนี้เขาก็มีอาหารขายด้วย เออขอท่า ตอนนี้ไอ้ตรงจุดนี้เขายัง ไม่เสร็จไง เขาเลยให้มาใช้ตรงนี้ก่อน ก็ระวังหน่อยแล้วกันมีหลุมบ่อเยอะ <laughs> ดูหลุมบ่อโอ้โห อ้าวยะอ้ายะโอ้โห อ้ายะอ้ายะ อ้ายะ โอเค เฮ้ยเด้อพี่น้องถ้าเป็นรถใหญ่นะให้วิ่งตรงไปเด้อ อันนี้ผมมอเตอร์ไซค์อ่ะผมซอกแซกได้ แต่เดี๋ยวมันก็มาเข้าจุดนี้แหละ เออรถใหญ่มันก็จะมาออก จุดไหนล่ะมันมีรถมีทางออกมาอยู่ เฮ้ยนะมีทางออกอยู่ตรงนู้นนะเนี่ยสะพานกลับรถโชคชัยแต่ถ้า เลนขวาก็วิ่งตรงเลยอ่าวิ่งตรงได้แล้วสะพานทางกลับรถ จะไปโชคชัย คือกลับไปทางเก่าอะกลับไปทางเก่าอะ นี่นะครับ เนี่ยกลับรถ แล้วก็ใช้กลับไปทางเก่าตรงนี้จะไป โนนไทยโคกสูง จอหอ รถเสียเนี่ย รถซิ่ง รถซิ่งรถเสีย <laughs> อันนี้ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนถนน สองเก้าศูนย์ ถนนก็เสร็จนะเสร็จแล้วแหละถนน ช่วงระหว่าง ตรง ที่ตัดกับถนนหมายเลขสองเนี่ย แล้วก็วิ่งตรงไปตัดกับถนน หมายเลขสองศูนย์ห้าเส้นนนทไทยเนี่ย ถนนเส้นนี้เสร็จแล้วนะครับ มาใช้กันได้เลย เป็นยังไงบ้างครับ ถนน หมายเลขวงแหวนรอบนอกของจังหวัดนครราชสีมาที่เรามาแนะนำกัน จากตรงนี้ไปก็ตรงไปก็นู่นแหละไปถึงถนน ตัดระหว่างสองศูนย์ห้าเส้นนนทไทย แล้วลึกแล้วก็ใครจะตรงไปก็ข้ามสะพานไปไปนู่นแหละไปถนนหมายเลขสองเนี่ยตัดกับถนนหมายเลขสองเลย มาเป็นถนนวงแหวนรอบนอกสายใหม่ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube อู๊ดแฮปปี้ คลิปหน้า เราจะไปที่ไหน แนะนำสถานที่ไหนก็คอยติดกดติดตามกันเลย อ่าอันนี้ก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ เออ โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ จากอู๊ดแฮปปี้ เย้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  บ๊ายบาย อันนี้เราใช้ ถ่ายด้วย วิดีโอ สี่ เค เด้อพี่น้อง เออเดี๋ยวจะเพิ่งจบ ขอต่อหน่อยหนึ่ง ใครอยากชมวิดีโอ สี่ เค ของช่องเราก็กดไปที่รูปเฟืองเด้อตรง YouTube อ่ะเขาจะมีรูปเฟืองอ่ะ แล้วเราก็กดไปที่ วิดีโอ สี่ เค แล้วเราจะได้ดูภาพที่คมชัดขึ้น <laughs> เนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง เย้เย้เย้ บ๊ายบาย